โอ้ยจะเป็นพะแนงก็ได้หรือว่าจะเป็นขนมจีนน้ำยาเนื้อขาลายก็ได้จ้า น้ำยากะทิช่ำๆอุ้ยน่ากินจังเลย มาเด้อค่ะ เดี๋ยวราดพริกใส่อีกจักหน่อยนะคะ พริกลงไปค่ะ เผ็ดๆ แซ่บๆกะทิข้นๆเนื้อเปื่อยๆอร่อยแซ่บมาเด้อค่ะพะแนงกะทำเองเป็นเนื้อขาลายกับเนื้อติดมันผสมกันเป็นเนื้อเสือค่ะจะร้องไห้กับเนื้อขาลายผสมกันอร่อยเต็มสิบแซ่บเนื้อเปื่อยๆมาใส่หมดรสนี่หมดละบักพริกก็ได้บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้อยู่คนเดียวแต่ว่ากินบักพริกเปลืองเปลืองกินเผ็ดไหมบ่เผ็ดก็บ่แซ่บอีกแล้วเนาะเนื้อขาลายแบบตุ๋นเปื่อยๆน่ะนะแซ่บแท้ตุ๋นเนื้อใส่กับกะทิมันค่อยหอมมันค่อยแซ่บกินอยู่กับท้องห้องช่วงนี้ ไอ เอฟ ด้วยค่ะ ไอ เอฟ ก็คือว่ากินอาหารเนี่ยมันเป็นเวลาอยากลดนะกินหลังหกโมงแลงแต่มันก็บ่หิวเด้ แซ่บอีหลีตัวละ สมพ่อไปฝากเขาเขาจะว่าโอ้ยอร่อยมากเลย เว้ย <laughs> ย่องกินเนาะโอ้ย กินกับขนมจีนแล้วจะมาแซ่บแท้ มันมันมันเนี่ย ไปเฮ็ดแบบมีกะทิก็แซ่บเลยเนี่ย มีกะทิน้ำเนื้อเนี่ย เนื้อโคขุน ในเมืองสกลกินแต่เนื้อโคขุนนี่ล่ะ มันหลาย เมืองเหนือโคขุนโพนยางคำล่ะ เป็นหยังคือว่าโพนยางคำเตี่ย หม้องบ้านโพนยางคำ เขาเป็นแหล่ง เลี้ยงโคขุนแล้วก็ ฆ่าเป็นมีโรง ฆ่าสัตว์หั้นนะ เขาก็เลี้ยง ให้ชุมชนเลี้ยงพร้อม แล้วก็ เป็นสหกรณ์อะ อืม แต่เขาก็มาเกี่ยวหญ้าอยู่โรงเรียนนี่ไปงัวบางคนเขาก็ขุนเลยก็คือ ใส่น้ำตาลเอ้ยให้มันกินแต่น้ำตาลอัน น้ำตาลอิหยัง น้ำตาลอิหยังเขาเอิ้นอะ น้ำตาลอิหยัง เขาเอาให้งัวกิน ขุนมัน เขาเอิ้นน้ำตาลอิหยังวะ อืม หั่นละ หั่นละก็คือยังคิดบ่ออกเด้อ น้ำตาลอิหยังวะ คันทศกรน่ะบ่เขาเอิ้นน้ำตาลหยัง ค้นหาเด้ <coughs> คันทศกร ทศกร ดีน้ำตาล เออ ดีน้ำตาล หูจักฮอดคันทศกรบ่รู้จักดีน้ำตาลเงิดเจ้าของอยู่ แล้วบุฟเฟ่ บุฟเฟ่หมูกระทะชาบู สองร้อยกว่าบาท ได้กินโคขุนแบบบ่อั้นนะจ๊ะ อยู่นี่นะ อีหลี เปื่อยๆ อืม ตุนประมาณชั่วโมงกว่า โอ้ ดุเดือดแซ่บ เทื่อหน้าเฮ็ดแต่อั่นใส่แต่อันเนื้อเสือร้องไห้ก็แซ่บอะ อือหือ แซ่บ เดี๋ยวสิมากินใหม่อีก ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซ่บแบบนัวๆค่ะมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ